ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เป็นเกมของ Roblox ฮะใน map ที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's Story นะครับผมก็เกมนี้ทุกคนก็จะเคยเล่นกันแล้วนะ คือเป็นเกมแบบ Freddy อะFive Nights Freddy ปกติเลยนะ แต่แค่เป็นแบบฉบับของ Roblox นั่นเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Five Nights at Freddy's Story กลุ่มเพื่อนเล่นได้ 2-6 คน คนที่ได้รับการว่าจ้างเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็คือ Security Guard นะครับผม ที่เฟรดดี้ อะไรอะ Fazbear Pizza ซึ่งสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นมันจะอยู่กับคุณและเพื่อนของคุณจะอยู่รอดเป็นเวลา 5 วัน ก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะผมก็จะแปลแปลได้แล้วกันนะครับผมว่าเกมมาดูกันว่าเกมนี้จะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะฮะไป ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้เราจะมีให้เลือกบทบาทและมีฟรีกับพรีเมียมนะผมฟรีก็จะมีเรื่องของ การความรักษาความปลอดภัยแล้วก็นักกีฬาไอ้สีเหลืองน่าจะเป็น skill มั้งผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็น skill พลังพิเศษอะไรประมาณนี้พรีเมียมก็จะมีเชฟให้เค้ก แฮกเกอร์โทรศัพท์สายลับปืนมือปืนคือปืนกล พวกใครเติมมาปืนกลนี่แบบมือปืนน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยนะเนี่ยบอกเลย ผมจะเลือกเป็นการรักษาความปลอดภัยนะนี่ แล้วก็ จะเข้าเกมกันเลย หน้าต่างแบบล็อบบี้นะก็จะมีพวก ของเนี่ยพวกอุปกรณ์ช่วยซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีรูปปั้นพวกเฟรดดี้อะไรประมาณนี้นะฮะเกมนี้สามารถเล่นได้6คนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หน้าต่างเกมเป็นที่เรียบร้อยนะว้าวคือเป็นห้องแบบนี้เอ้ยทำเหมือนในเกมอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ ตอนนี้เรามีคุณตำรวจหญิงยืนอยู่ พวกคุณคือ การ์ดรักษาความปลอดภัยใหม่ใช่ไหมใช่แล้ว คืนนี้เป็นงานแรกของฉันนะครับ งานนี้นะผมเราก็ทำหน้าที่ดูกล้องแล้วก็เก็บเงินไม่เร็วเลยใช่ไหม พวกคุณได้พบกับเขาหรือยัง อะไรฮ่าฮ่า ใครอะ พวกใครนั่นสิ Short time ก็คือผมจะพยายามแปลที่แปลได้เนาะคือถ้าอันไหนแปลออกเดี๋ยวผมจะพากเสียงใส่ไม่ก็ขึ้นซับให้ อุ้ย อ๋อโชว์นี่คือโชว์โอ้จะมีฟ็อกซี่ ก็พวกนี้ที่ใครเล่นเกมมานะ ก็น่าจะรู้จักเนาะหรือใครดูหนังมาถ้าใครไม่รู้จักจะมีหมาป่าเป็นฟ็อกซี่กระต่ายเป็นบอนนี่ เป็ดเนี่ยเป็นชิก้านะผมหมีก็เป็นเฟรดดี้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เล่นเกม เกมนี้มาคือแบบน่ากลัวมากนะหรือหนังก็ได้เนี่ยไอ้ฟ็อกซี่สำหรับผมในเกมคือเป็นตัวที่น่ากลัวมากมาก พวกเขาจะรับมือยากในตอนกลางคืน ฮะ ตอนกลางคืนรับมือยากยังไง โอ้โห เหมือนว่าพวกคุณอ่ะควรอยู่ในห้องแล้วก็ดูกล้องเฉยๆก็พออะไรแบบนี้นะก็ฉันจะไปทำงานแล้วขอให้ทุกคนโชคดี เหมือนเราจะอยู่กับคนไทยด้วยนะเนี่ย ก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะ โอ้โหมันน่าสนใจที่มีเปิดเก็บฉันชักนี้เปล่าไปเราไปทำงานกันเลย โอเค บอกว่างานแรกวัตถุประสงค์ให้เราจับดูกล้องไว้โอเค กล้องของเราก็มีอยู่ประมาณ8ตัวด้วยกันนะฮะ ใช่ไหม อ๋อนั่นเสียงอะไรเสียงเหมือนคนเปิดประตูรถ ไปเช็คดูข้างนอกกันโอเคแล้วผมเราเป็นคนสั่งนะ อุ๊ยเหมือนว่าจะมีโจรอุ้ยดูหน้ามันดิ <laughs> ตามันลอยมันตาตีเลยอุ้ยเหมือนมันจะมีโจรเข้ามาบุกนะมีอยู่4คนเหรอมาฟาดช่วยคนช่วยกัน เอ้ย เอามัน เอามันฟาดฟาด ฟาดแตกโจร4คนน่ะจะมาสู้คนกี่คนไม่ได้5คนได้ไงจริงเหรอหลังจากที่ตำรวจหญิงออกไป ก็เหมือนจะพูดแบบอะไรแบบมีโจรบุกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะผมแล้วเขามีคนบอกว่าตอนนี้ประตูมันพังนะฮะ เหมือนจะต้องหาอะไรมาซ่อมเนาะตอนนี้เราต้องหา wood plank ไหม plank เพื่อ ซ่อมประตู โอเค อ้าว หายตัวหนึ่งฟ็อกซี่ชิบหายละ ถือไม้ไปละ ฟ็อกซี่อยู่ไหนวะ โอเค ฟ็อกซี่หาย อุ้ย อุ้ยมันจะประจำสแกมไหมเนี่ยมันจะวิ่งได้วะ คือในเกมอ่ะมันฟ็อกซี่เป็นตัวเดียวที่วิ่งได้นะผมตัวอื่นมันจะแบบค่อยๆมาอย่างเงี้ยค่อยๆพับมาในเกมอ่ะเฮ้ยผมกลัวมันวิ่งได้วะวิ่งได้คือแตกอ่ะแตกหมดเลยอุ้ยผม ไม่เสียงอะไรวะ ขอให้คิดไปเองนะ คิดไปเองใช่ไหม มันได้ยินเสียงฟ็อกซี่ไม่รู้ อ่าฮะ ฟ็อกซี่อยู่อุ้ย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 ฟ็อกซี่โหดมาก ทุกคนรอทนึงใช้กันแล้วไปปิดอย่าเพิ่งตายกันนะโอเคปิดครบแล้วฟ็อกซี่จะหายไปแล้วฮะโอเคเพื่อนไม่ตายกันเอาไหมเอาไหม อ่ะฟ็อกซี่ เหมือนว่า อ่านไม่ทันช่างมันเถอะ เหมือนมันน่าจะพูดว่าอุ้ยฟ็อกซี่หายไปได้ยังไงประมาณนี้ คืนนี้ฉันว่าคืนนี้คงไม่แย่มากกว่าไปคืนแรกนะเฮ้ยบอนนี่ใจเย็นน้องน้องทำไร อ้าวสับสวิตช์จะบอกนะว่า เรียบร้อยเกมบอกว่าให้เราอ่ะไปเปิดสวิตช์ไฟ โอเค ดูซินี่ไงบอนนี่หายไปแล้ว อ๋อ โอเคกลับสวิตช์ไฟกันนะครับผม อุ้ย ตอนบอกว่าตอนนี้คันโยกหายอ้าว โอเค ไฟกลับมาแล้ว เยี่ยม ที่เราแบบมันเล่นกันเก่งจังวะ low battery คือแบตเตอรี่อ่อนนะแบตเตอรี่น้อยประมาณนี้นะผมแบตเตอรี่มันอ่อนมันบอกว่า เหมือนให้เราตามหาแบตเตอรี่ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมบอกว่าให้เราค้นหาแบตเตอรี่6ก้อนอ่าฮะ มีตัวหายไป1ตัว ชิก้านะครับผมขวาสุด เป็ดหายชิบหายละ ถ่านอยู่ไหนวะเนี่ย ถ่าน นี่เหรอก้อนถ่าน What the fuck? โอ้ยรูปร่างเหมือนปอกหมอนอะไอ้มันถ่านเลยโอ้ยชิก้าจะวิ่งมาไล่ไหมเนี่ย ตอนนี้หายได้3ก้อนแล้วอุ้ยเกมเร็วมากเลยเพื่อนเล่นเก่งมากเลยทุกคน ก้อนถ่านคือแบบ นี่ไงก้อนถ่านใช่ไหม ปอกหมอนนะปอกหมอนใช้ถ่านที่ละโคตรใหญ่มันยัดเข้าได้ไงอะ เครื่องอะไรแค่เนี้ยเนี่ยเครื่องแค่เนี้ย ยัดเข้าไปโอ้6ก้อนแล้วโอเค ถือว่าทำดีมาก ทำงานกันได้ดี พวกเราจับตาดูพวกเขาได้ อ้าวเหมือนพวกเขาจะกำลังจับตาเราดูจับตาเราอยู่เฮ้ยปิดประตูปิดประตูด่วนปิดแล้ว ทำไมคนเหลือ3คนวะมันหาตายไปคนหนึ่งโอ้ อันนี้ก็คืนที่3แล้วนะเราจะอยู่แค่5คืนเนาะ เฮ้ย ทุกคนอยู่ไหนพวกคุณอยู่ไหนอะไรมานี่โอ้ไม่ มือเหมือนว่าจะมีคุณตำรวจอยู่ข้างนอกนะ มันเข้ามาได้ไงเราเอาแบบไม้อัดประตูไปเลยอ่ะ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เดี๋ยวก็จะเปิดประตูหรือไม่เปิดแล้วผมเพราะเราจะช่วยคุณตำรวจ อะไร nobody is เขาเรียกมันเรียกว่าอะไรนะเหมือนจะไม่ใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โอเค ขอบคุณที่ช่วยฉัน แม่แอปเสียก็ตาแหลมากเลยอุ้ยตัวนี้พี่ทับเปิดได้ มีอะไรมา ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหว่างเปล่า อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ยผมแปลไม่ได้ พวกเราจะทำยังไงต่อ ไม่รู้สิ นั่นสิ พวกเราต้องสู้มันสู้มันกลับอะไรแบบนี้ ฉันว่าพวกเรา มันแปลว่าอะไรวะเผามันใช่ไหมพวกเราต้องเผามันโอ้เราพูดแบบผมว่าเหมือนฉันว่าฉันจะเห็นบ้านถังแก๊สอยู่ในแถวนี้นะโอเค ว้าว ให้เราค้นหาถังแก๊สจำนวน6ถัง อุ้ยทำไมเราโหดร้ายวะบอกให้เราเป็นคนบอกอะว่าแบบเอ้ย
Nice.
โอ้โหเฟดดี้ ไล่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 ไปตามตูดอยู่ตามตูดอยู่ก็มาหันกลับมาคือชิบหายเหมือนกัน โอเคสู้ๆนะ ขอแล้วกัน อุ้ยจะเปิลแอปเปิลแอปเปิล โอ้โห ถังแก๊สอยู่ไหนวะเชี่ยหากันเก่งจังอ่ะ แต่มันยังไม่เจอถังแก๊สเลย นี่ไงโอ้นี่ไงถังน้ำมันนี่ไงโอ้ไม่ใช่ถังแก๊สเป็นถังน้ำมัน อ๋อครบแล้วอ๋อทำงานได้ดีมากก็เหมือนว่า อ่านไม่ทันอ่ะ นั่นแหละทำงานแกได้ดีเลยเนี่ยนั่นแหละอธิบายง่ายๆเอ้ยเหมือนมีสายเข้าอ่ะ ใครไปรับหมอ นี่เราไปรับด้วย เพราะว่า อะไรอ่ะ เอาไปอีก ฮะ ไม่อะไร ตอนนี้ผมจะขึ้นซับให้แล้วกัน <laughs> ที่เขียนแบบ สมรแม่อัสตันคือจุดเริ่มต้น จุดจบของคืนนี้อะไร เหมือนว่าไม่เขียนว่า understand อะไรที่อย่าง stand นะคือเริ่มต้นเหมือนคืนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นคือจุดจบของเราประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไร อะไร อ้าวฟ็อกซี่ ก็เสิร์ฟลงมาอุ้ยระวังอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าไปเข้าอยู่วงรัศมีวงกลมใช่ไหมโอ้สบายแล้วอยู่ได้ถอยแค่ถอยตีถอยตี ตีตูดตีตูดฟาดตูดฟาดอุ้ยหลบหลบอุ้ยง่าย อุ้ยง่ายเกินนี่ไงเราก็หลบมาตีตูดมันนี่ เรารู้มาคิวเลยนะตีตูดติดคิดตีเข้า ตีเข้าฮิตตีเข้า กินด้วยเพื่อนหลังจากที่เราฆ่าฟ็อกซี่เสร็จนะครับผมก็จะมีเฟดดี้ออกมานะฮะก็ทำไมว่าพี่ถึงได้พากเองเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะมีช็อตที่พี่ปิดเพลงอยู่นะเฟดดี้ก็จะมีท่าไม้ตายก็หมุนตัวแล้วก็มีหนามเพิ่มขึ้นมานะครับผมจุดอ่อนก็ตามคลิปเลยนะฮะเขาเหนื่อยแล้วตีได้ผมแถม damage เฟดดี้โคตรแรงอ่ะ โอเค อุ้ยผมว่าลิขสิทธิ์มาแน่เลยวะสักครู่นะ โอเคผมปิดลิขสิทธิ์แล้วนะ เหมือนมีลิขสิทธิ์มากเสียงเพลงนี้ โอเคหลบหลบหลบ โอเคมันเหนื่อยมันเหนื่อยหลังจากมันหมุนมันจะเหนื่อยแล้วผมเราก็ลุมฟาดมันน่าจะ3 รอบมันจะตายนะครับผมอุ้ยอรอบนี้มันเหนื่อยแป๊บเดียวเองเหรอ เอ้ยเหมือนจะเปลี่ยนตัวเฮ้ยมีแสงเหมือนจิตวิญญาณของเฟดดี้เนี่ยสำหรับใครไม่รู้ประวัติความเป็นมานะอุ้ยอุ้ยง่ายโอ้ยตัวนี้โอ้โหบอนนี่โอ้ยเหมือนฟ็อกซี่เลยอุ้ยอ้าวเฮ้ยมันยืนกาแขนทำไมอ่ะมันในไททานิกเลยอ่ะท่าตัวทีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวใครจะไปกอดวะ ผมกอดได้ผมกอดหลังอยู่กอดหลัง พวกกูวันนี้ฉันกอดหลังไหนอยู่ฉันตีกอดหลังไหนอ่ะ ไอ้นั่นนี่ไงโอ้ยง่ายโอเค มันตัวเต้นแรงสุดเนอะผมรู้สึกว่าจะเป็นเฟรดดี้เนาะมันตีเข้าทีละ10เลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหลดหลบ ไม่ได้แน่ ฮึบนี่ easy โอ้ยเชี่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 ยไม่อยากเข้าใกล้มันเลยวะ อันตรายจังวะเรื่องผมเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะตอนเนี้ย มันน่าจะผมว่าต่อไปก็จะเป็นชิก้าเปล่าเดี๋ยวจากการตัวนี้เสร็จจากการเฟรดดี้เสร็จ พูดออกนะสำหรับใครไม่รู้ประวัติเรื่องราวพวกเฟรดดี้อย่างเงี้ยเฟรดดี้อ่ะมันเป็นเด็กนะผมแล้วมีคนฆ่าเด็กพวกนี้แล้วเอาอ่ะศพเด็กเอายัดใส่พวกตุ๊กตาพวกเนี้ย แล้วไอ้ เหมือนไอ้พวกเฟรดดี้อ่ะมันจะแบบยังไงเหมือนมีความแค้นเนาะเลย แบบต้องฆ่าคนเลยจะมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะที่ผมฟังคร่าวๆมาเมื่อก่อนอ่ะเพราะแต่ก่อนเล่นเกมนี้ไงฟังผมจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับผม มันนานมากแล้วอ่ะ อุ้ยมาดิมาดิตีตีตีตูดตีตูด ผมว่าสำหรับไอ้สมมตินี่เป็นเรื่องจริงแล้วมันค่อนข้างหลอนมากเลยนะเพราะว่ายัดเด็กเข้าไปในหุ่นอ่ะ แล้วพวกเฟรดดี้เนี่ยเหมือนมันจะฆ่าคนแล้วเอาศพคนยัดเข้าไปในหุ่นบ้างใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจชิก้าทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอาเค้กมาล่อ อุ้ย ทำอะไรเตะเอา ถือเค้กมาทำไม เหมือนมันจะไม่มีไอ้ตัวอะไรไอ้ตัวตลกบอไอ้ไม่ใช่ไอ้หน้ากากเหมือนตัวตลกเหมือนหน้ากากมันยิ้มตลอดเวลาใช่ไหมผมจำไม่ได้ไอ้ตัวดำๆอ่ะ จะมีตัวหนึ่งเนาะ โอ้ยชิก้าก็ easy นะแบบมันไม่ได้แบบยากมันแค่หลอนแบบตอนผมว่าตอน ไฟดับอะหลอนมาก หลุมฟาดสวย มาตัวสุดท้ายเฟรดดี้ ปึ๊บโดดหลบง่ายๆ โอเคแค่หลบมาฝั่งนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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  เฟรดดี้ตีแรงจัด เฮ้ย โอเคเหมือน กระโดดหลบอุ้ยโดนอุ้ยอุ้ยโดนดิโออุ้ยตายผมจะตายผู้ชม เชี่ยตายไม่ได้มันจะแตกแล้วช่วยกันช่วยกันฟาด ผมก็ฟาดไม่ตาย
หมุนใส่ผมตายได้เลยเนี่ยผมกลัวมากโอ้เสียวอะ เลือด100กว่าเอง80 60ตายตายอุ้ยไม่ตาย
เชี่ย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 ผมจะตายแล้ว อุ้ยหลบทันสวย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  ฮึบ ถ้ามันทำแบบถ้าแบบอุ้ยโดนไม่อุ้ยเกือบนึกว่าโดน ถ้ามันทำแบบว่า อันนี้เป็นกลางคืนแล้วมืดๆเรามองไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ยแล้วมันตีเราแบบเนี้ยเอออย่างเงี้ยเล่นยากนะน่ากลัวอยู่อุ้ยมันเหนื่อยมันตายแน่เหลือ31ปงปงปงแตก วู้ ว้าว มันตายแล้ว เราสามารถออกไปได้แล้วนะตอนนี้ไป ออกทางไหนอะ นั่นสิประตูมันปิดนะ จบแล้วใช่ไหม แค่เนี้ย นี่ไงเราเผาแล้วนะ นี่ตอนที่เราหาน้ำมันหาแก๊สอะไรแบบเนี้ย คือจบแล้วใช่ไหมอุ้ยสิ้นสุดที่ดีว้าว เราก็เก่งกันได้น้องสาวโอ้ยน้องสาวก็น่ารักเกิน โอ้โหรีบออกเกินก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปผมก็แบบนี้เป็น map ของFive Nights at Freddy's เนาะก็เป็น map ที่ค่อนข้างจะไม่น่ากลัวไม่ยากเกินไปนะเพราะว่าเด็กๆก็น่าจะเล่นได้ไม่น่ากลัวนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะก็แบบเนี้ยถ้าชวนเพื่อนมาเล่นเพราะน่าจะสนุกนะผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับก็เป็น map ร้อนๆอีกแบบนี้ผมเอามาเล่นนะโอเคบ๊ายบาย